องค์ประจำหน่วยฝึกแถว ตรง
Yeah.
60ตัวเลย
อย่านะอย่านะ
ให้มันแรงๆประมาณนี้ พอแล้วพอแล้วที่โบมีขึ้นนี่นะคุณเนาะ
นี่ครับ
วางก่อนวาง
อันนี้ละอันนี้
ยิงห่านเลยใช่ไหม
ล้มสีล้มสีด้วยนะ เอ็กเซมาเพิ่มนะ
2 3 4 5 6
ถ้าน้ำพริกกระปุกนั้นบ่หมดถวย ยกน้อง
ก็เสร็จสิ้นละการทำหลุมบุคคล การประกอบอาหารของน้องทหารใหม่ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปก็เดี๋ยวขึ้นรถกลับไป กางเต็นท์พักผ่อนที่ หน่วยนะครับ กลับไปกางเต็นท์หน้าที่ตั้งนะใกล้ละใกล้จะจบละทหารใหม่ก็ค่อนข้างจะแบบ กระตือรือร้นนิดหน่อยนิดหน่อย
ไป F3
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
วันแรกที่เข้ามาไม่ค่อยสนุกครับ แต่ผ่านมา หลายอาทิตย์ครับสนุกมากครับ เจอคุณครูที่น่ารักทุกคนครับ
ต้นนะครับก็คือประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ นะครับในวันนี้สถานีการฝึกบุคคลทำการรบในเวลากลางคืน จะเป็นการฝึก ประสาทสัมผัสทั้ง 5 น้องทหารก็จะต้องสามารถแยกแยะได้ว่า หรือวิเคราะห์ได้นะครับว่า ไอ้แสงที่เกิดขึ้นนี้ มันเกิดจากอะไร
นะครับหนึ่งคือป่าดงดิบและก็สองป่าผลัดใบ นะครับโดยปกติแล้วป่าดงดิบจะอยู่บริเวณภาคใต้หรืออยู่บริเวณพื้นที่ที่มีอากาศชื้น นะครับและมีฝนตกชุก
คน ฉีดยาสลบแล้ว
ลงไปเอาลงไป
ลงไป โอ้ย
ข้างซ้ายข้างซ้ายมา สามนิ้วสามนิ้ว ซ้าย